วันนี้เราจะมาทำหมูกรอบกัน ทำแบบหนังกรอบฟู กรอบนาน โดยใช้ถังอบและอบด้วยฝาอบลมร้อน วิธีทำที่จะแนะนำเพื่อนๆในการทำหมูกรอบครั้งนี้ เป็นวิธีที่คิดว่าดีที่สุด จากประสบการณ์กว่า 20 ปีที่ทำหมูกรอบ จึงขอนำเสนอเพื่อเป็นทางเลือกแก่เพื่อนๆในการทำหมูกรอบแท้ๆ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำหมูกรอบกัน ขั้นแรก เราก็ต้องเลือกซื้อหมูสามชั้นซึ่ง เป็นช่วงกลาง ถ้าคุณสังเกตตรงนี้คือนมหมู ช่วงนี้ต่อไปคือด้านหน้าซึ่งจะ ไปติดกับโคนขาหน้าด้านนี้ จะมีอีกช่วงหนึ่งซึ่งไปต่อกับโคนขาหลังนะฮะ เราจะใช้เฉพาะช่วงกลางซึ่งเป็นส่วนที่มีมันน้อยที่สุด นะครับแล้วก็จะ มีคุณภาพดีที่สุด สีสันแบบนี้คือเป็นหมูที่ดี แต่เดี๋ยวพอเราล้างด้วยเกลือเนี่ยเดี๋ยวจะมาดูกันอีกครั้งว่าสีสันมันแตกต่างกัน กับตอนนี้ยังไง ทำหมูกรอบเนาะ อันดับแรกเราก็ต้องมา ทำความสะอาดกันก่อนในการขูดขนนะฮะรวมทั้งเมือกต่างๆพยายามให้มัน โค้งๆออกมาอย่างเงี้ย เพื่อที่มีดโกนจะได้ทำงานได้ดีขึ้น มันลูบสะดุดตรงไหนแล้วก็โกนตรงนั้น เอาละครับหลังจาก โกนขนจนลูบดูแล้วไม่มีสะดุดมือเนาะ เราก็จะทำความสะอาดหมูด้วยการใช้เกลือป่นนะฮะ เอาเกลือป่นโรย ทั้งด้านหนัง แล้วก็ด้านเนื้อ ไปล้างน้ำมาแล้วไม่ได้ถ่ายตอนล้างเพราะว่ามือผมเลอะผมถ่ายทำคนเดียวนะฮะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายตอนที่ไปล้างไปตอนล้างก็ไม่มีอะไรก็เปิดน้ำผ่านแล้วก็มือลูบเกลือ ที่มันเหลือออกข้างด้านเนื้อด้านหนังนะ ไม่มีเกลือติดอยู่ นี่มันก็จะได้หมูออกมาเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวจะมีภาพ ให้ดูความแตกต่างเนาะระหว่างที่เราก่อนที่จะล้างด้วยเกลือ กับตอนนี้หลังจากล้างด้วยเกลือแล้วนะฮะ ขั้นตอนต่อไป ก็คือ เราจะบั้งมัน ด้านหนัง คือ วิธีทำของผมนะ มันก็จะง่ายๆ ของผมจะ ไม่ต้องใช้ส้อมจิ้มไม่ต้องเอาน้ำมะนาวทา นะฮะ ผมจะใช้วิธี บั้ง โดยใช้ส้นมีด บั้งลงไปนะฮะเป็นแถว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 อย่างนี้ พยายามให้รอยมันตรงกัน นะฮะ สังเกตนะฮะผมจะให้ส้นมีดในการ บั้งลงไปอย่างนี้เราจะให้ รอยมันตรงกับรอยเดิมมากที่สุด นะครับ รอยบั้งไม่จำเป็นต้องต่อเนื่องกันนะครับห่างกันเล็กน้อยได้ โอเค พอเราได้เป็นอย่างนี้แล้วเนาะ เราก็มาถึงขั้นตอนการปรุงนะครับ อันนี้คือเครื่องปรุงนะสำหรับหมูกรอบ แต่ที่ผมใช้สำหรับหมู แผ่นละ4กิโล4แผ่นก็คือ16กิโลผมจะใส่เกลือประมาณ1กรอบมือนะฮะ พริกไทย แล้วก็ผงพะโล้ อันนี้ผมไม่ได้ ค่าสปอนเซอร์นะแต่ผมอยากจะบอกว่าผมใช้ยี่ห้อนี้แล้วกัน นะ ส่วนพริกไทยผมก็ใช้พริกไทยตาเนี้ย นะเกลือแล้วแต่ท่านชอบแล้วกันแต่ผมจะใช้เกลือป่น ละเอียด นะฮะเพราะว่ามันจะทำให้ความเค็มเนี่ยมันกระจายตัวได้มากกว่าอีกอย่างก็คือเกลือมันไม่เกาะเป็นก้อนหรือ ถ้าเม็ดใหญ่ๆบางทีมันคมมันก็จะไปฝังอยู่ในเนื้อหมูได้การปรุงรสนะ เราจะทาเฉพาะส่วน ที่เป็นด้าน เนื้อนะฮะ ทั้ง ด้านบนและก็ด้านข้าง ทำไง เราผสมส่วนผสม นี้เข้าด้วยกันก่อน ปกติเวลาทำผมจะใส่ถุงมือยางนะแต่เผอิญ ช่วงนี้ถุงมือยางขาดตลาดนะ ตั้งแต่โควิดระบาดนี่หาซื้อไม่ได้เลย นะครับ พอส่วนผสมคือเกลือพริกไทยผงพะโล้เข้ากันดีแล้ว วิธี ที่ทำยังไงจะให้ สิ่งเหล่านี้เครื่องปรุงเนี่ยมันติดไปทั่วๆกระจายไปทั่วๆโดยไม่ไปกองอยู่เป็น จุกกระจุกเดียวกระจุกใดกระจุกหนึ่งก็ทำงี้ เอามือนะ ลูบนี้ก่อน นะฮะให้มือมันติด เมือกหมูขึ้นมานิดนึง เนาะให้เกลือมันกระจายทั่วมือแล้วเราก็เอามาลูบไล้ ตาม ส่วนที่เป็นเนื้อนะฮะส่วนที่เป็นหนังไม่ต้องไปทามันนะ ทา บางๆ พอเห็นว่าหมู ออกสีหม่นๆนิดนึงก็ พอนะฮะอย่าทาหนามากเดี๋ยวมันจะเค็ม ปกติผมจะมีสแตนเลสสำหรับเสียบ นะฮะเพื่อให้หมูมันอยู่ตรง แต่พอดีตอนช่วงโควิด หยุดทำไปนานไม่รู้ว่าไปเก็บไว้ไหนก็เลยต้องใช้ตะเกียบแทนนะฮะ สำหรับเสียบหมู สำหรับแขวน ย่างในถัง200 ลิตร ส่วนเพื่อน ไม่มีถัง200 ลิตรก็ไม่ต้องกังวลนะฮะ ท่านก็เลือกซื้อ3ชั้นเอาขนาดเท่าที่ท่านพอกิน แล้วก็เป็นขนาดที่พอที่จะใส่ลงไปใน ฝาอบลมร้อนได้ เดี๋ยวถึงเวลาย่างก็จะอธิบายอีกทีว่า ย่างต่างกันยังไงระหว่างฝาอบลมร้อนกับย่างในถัง200 ลิตรนะ ที่เราจะเกี่ยวตะขอย่างนะหลังจากเสียบตะเกียบไปแล้ว ผมจะสอด นะฮะตะขอให้ทะลุออกมาตรงรอยที่เราบั้งเอาไว้ โดยที่ให้ตะเกียบ อยู่ด้านบนนะตะขอสอดอยู่ด้านล่างแบบนี้ ฮะเวลาไปย่างเงี้ยตอนที่ช่วงที่หมูมันสุกอ่ะ มันมีน้ำหนักเยอะเวลามาดึงลงไปจะได้ไม่ขาด มีตะเกียบเป็นตัวช่วยประคอง พยายามเกี่ยวให้ ลอดออกมาทางช่องที่เราบั้งไว้นะ มันจะค่อนข้างง่ายกว่าที่จะไปจิ้มให้มันทะลุหนังเพราะหนังหมูตอนดิบๆเนี่ย มันจะเหนียว จิ้มยากนะฮะ โอเค แขวนพักผึ่งไว้ก่อน จากคาเครื่องปรุงนะฮะ ก็มาแขวนผึ่งเอาไว้พอให้มันหมาดๆเนาะ สักประมาณ 10-15 นาที ระหว่างนี้เราก็จะ วอร์มเตา อบไว้ก่อน จะเรียกว่าเตาอบเทไปมั้ง ผมเรียกว่าถังอบดีกว่าของผมเนี่ยเป็นแบบรุ่นโบราณอยู่นะ ก็ใช้ถัง200 ลิตรทำนะฮะ คือตอนนี้เรา วอร์มเตาไว้แล้ว อุณหภูมิได้ประมาณ200 องศาเซลเซียสผมก็จะเอาหมูลงอบนะครับ เราเอาหมูลงอบแล้ว โดยที่จะแขวน หนังนะฮะไว้ส่วนที่สัมผัสกับไฟนะครับ ใส่หมูลงไปครบแล้วนะ4 แผ่นปิดฝานะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรามากลับด้านนะฮะ ผ่านมาครึ่งชั่วโมงนะ เราก็จะมา กลับ หัวกับหาง สามชั้นที่เราย่างไว้นะ นี่ด้านบนนะ มันจะโดนความร้อนมากกว่าด้านล่างนะฮะ เนื่องจากความร้อนพอขึ้นมาปะทะฝามันก็จะสะสมอยู่ด้านบน เราจึงต้องกลับ ช่วงที่เอาหมูมาพลิกบนล่างเนี่ย ถ้าใคร ต้องการที่จะเอาส้อมจิ้มนะก็สามารถจะจิ้มได้เลยตอนนี้เพราะหนังมันจะนุ่มแล้ว สามารถจะจิ้มง่ายนะฮะจิ้มลงไปเลยจิ้มให้ลึกๆเลย นะฮะแต่สูตรของผมเนี่ย ผมจะไม่จิ้มนะ เพราะว่าผมเคยทดลองดูแล้วจิ้มกับไม่จิ้มนี่ค่ามันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะฮะ และอย่างถ้าเราทำในปริมาณเยอะๆเนี่ย ปริมาณมากๆใช้วิธีนี้ ก็สะดวกดี ก็คือไม่ต้องจิ้ม นี่คือลักษณะของหมูที่ยังไม่สุกนะฮะ คือมันจะแอน ไปทางด้านเนื้อ อันนี้คือหมูที่ยังไม่สุกถ้าหมูที่สุกแล้วอ่ะมันจะโค้งแบบนี้ คือด้านหนังจะโค้งออก หลังจาก ย่างไปได้สักครึ่งชั่วโมงนะ จะมีคราบพวกนี้ เนี่ย พวกนี้เราจะต้องใช้ผ้าสะอาดนะฮะเช็ดออกไป หรือ อาจจะใช้น้ำฉีดก็ได้ นะฮะเพราะไอ้คราบพวกนี้เราไม่เอาออกนะ มันจะทำให้ สีของหนังเนี่ยไม่สม่ำเสมอแล้วก็จะเป็นรอยเส้นตรง หมูได้1 ชั่วโมงแล้วนะฮะ ผมก็จะเอาออกนะไปผึ่งไว้สักพักก่อน สำหรับการชักตะเกียบนะฮะหรือเหล็กที่ใช้เสียบควรที่จะชัก ออกในขณะที่ ยังร้อนอยู่ นะฮะ ถ้าดึงไม่ออกนะครับให้ดันกลับให้ดันเข้าไป นะฮะ แล้วก็ดึงออกมา มันจะง่ายแล้ว อย่าถ้าชักไม่ออกอย่าไปฝืนนะครับเพราะมันทำให้หมูฉีกได้นะ โอเคแค่นี้ก็พร้อมนำไปทอดแล้ว น้ำมันนี่เราจะใส่แค่ดับตะแกรงนะฮะ สำหรับไฟที่ใช้ทอดครั้งแรกเนาะ เราจะ เปิดไฟแค่นี้เอง เนาะแค่ประมาณหัวไม้ขีด นะฮะแต่เรายังทิ้งไว้จนน้ำมันมันร้อนนะ ทอดครั้งที่หนึ่งนะครับเราใช้น้ำมัน แค่พอแตะๆผิวหนังนะหนังหมู นะ ใช้ไฟติ่งๆอย่างที่แจ้งไว้ก่อนหน้านี้ละ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ1 ชั่วโมงนะครับเพื่อไล่ความชื้นไล่พวกน้ำมัน ใต้หนังมันออก นี่เป็นวิธีย่างแล้วเราเอามาทอดเนี่ยมันจะไม่ระเบิด มันจะซึมๆไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะฮะ ไม่มีปุ้งปังปุ้งปังไม่มีหลังจากทอดไฟติ่งๆไว้1 ชั่วโมงนะครับเรามาดูผลกัน เป็นยังไง คือถ้าเราลองเคาะดูแล้วเนี่ย หนังมันป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กแล้ว ก็คือ โอเคใช้ได้แต่ถ้าเคาะไปแล้วมันยังนุ่มๆนะ อันนั้นคือต้องทอดต่อนะครับอันนี้ผมจะเอาขึ้นแล้ว รูปนี้ก็คือการทอด โดยใช้ไฟติ่งๆนะฮะ1 ชั่วโมง นะครับ สำหรับการทอดครั้งแรก หนังหมูมันยังเป็นแค่ ด้านๆนะ แล้วก็จะมีพองขึ้นมาแบบพอให้มีความหวังบ้างเล็กน้อยจะต้องทิ้งไว้ให้เย็นนะ แต่เดี๋ยวมาทอดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง สำหรับการเกี่ยวหมูเพื่อแขวน พักไว้นะฮะ เราจะแขวนจากด้านหนังเข้าไปหาเนื้อนะ ทิ้งไว้จนเย็นมันเย็นละ ก็เรามาเคาะดู อาจจะสังเกตได้ว่า หนังมันยังจะ กรอบๆอยู่นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทอดครั้งที่สอง การทอดครั้งที่สองเนี่ย ใช้ไฟแรงนะครับรอให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วเราจะลงทอดนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำมันนี่เดือดเลยนะครับ เราจะทอดครั้งที่สองนะ ตอนทอดเนี่ยเราต้องขยับมันไปด้วยนะครับ เพื่อให้มีพื้นที่ให้หนังหมูขยายตัวนะ เพราะลำพังถ้าเราไม่ขยับมันเนี่ย มันก็จะโดนกดทับอยู่กับตะแกรง มันก็จะไม่มีพื้นที่ในการขยายตัวในการพองตัวน้อยนะครับ จะสังเกตได้ว่าหนังมันพองออกมาจนเลยเนื้อแล้วนะครับตอนนี้ ทีนี้ ผมก็จะทอดด้านเนื้อมันหน่อย ด้านที่เป็นเนื้อนี่เราจะทอดประมาณ1 นาทีนะ ถ้านานกว่านี้เดี๋ยวมันจะแข็งกระด้างมากระหว่างทอดหรือระหว่างย่างก็แล้วแต่ถ้ามันมีการไหม้นะฮะ คุณก็สามารถ ใช้มีดโกนนะหรือมีดปลายแหลม ขูดออกได้นะ ตอนนี้ผมวอร์มเตาไว้แล้วที่200องศาเซลเซียสนะฮะ เราก็จะเอาหมูลงอบเนาะ สำหรับวิธี การอบด้วยหม้อลมร้อนเราไม่ต้องบั้งนะครับ ในการอบครั้งแรก โอเค เดี๋ยวเราจะอบตั้งเวลาไว้ที่30นาทีนะครับความร้อน200องศานะครับ ขึ้นมาทำการบั้ง ใช้ฝาลมร้อนเนี่ยเราจะบั้งทีหลังนะครับ หลังจากอบครั้งแรกแล้ว วิธีการบั้งของการใช้ฝาอบลมร้อนนะฮะ หลังจากอบไป30นาทีแล้วหนังมันจะ นุ่มแล้ว ทีนี้เราจะบั้งตามขนาด เอาที่คุณ ต้องการละกัน จะบั้งได้ง่ายแล้ว โอ้ยร้อน กรีดเข้าไปพอแค่ถึงเนื้อนะฮะ อย่าลึกลงไปเยอะ ถ้าลึกลงไปมากเกินไปมันจะ เวลาไปทอดแล้วเนื้อมันจะแข็งไปด้วย โอเค นะแล้วเดี๋ยวก็ ไปอบต่อ ครั้งที่สอง ตั้งความร้อนที่200องศาใช้เวลา50นาที อบครั้งที่สองเนี่ยคือ50นาทีนะครับ ทีนี้เราก็มาเช็คดู ว่าหมูมันสุกไหม เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับเพราะว่าฝนตก จิ้มดู ตอนนี้น้ำที่ออกมาเป็นใสๆแล้วนะฮะแสดงว่าหมูมันสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะเอาไป แขวนผึ่งเพื่อให้ ของเหลวมันไหลออกมาจากหมูนะฮะ ลองเคาะหนังดูตอนนี้มันจะออกลักษณะ มีบางส่วนที่ยังนุ่มอยู่บ้างนะแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะค่อนข้าง ออกจากกรอบแข็งๆแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาไปแขวน เพื่อให้ พวกน้ำมันแล้วก็ น้ำที่มันยังคง ไหลออกมาจากหมูนะให้มันสะเด็ดออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปทอดกัน สำหรับการทอดครั้งแรกนะครับเราจะใช้ไฟติ่งๆเช่นเดียวกับหมูที่อบในถัง200ลิตร ผมใช้เวลาไปประมาณแค่ประมาณ20นาทีนะฮะ หนังกรอบใช้ได้เลยเนี่ยตอนนี้ใช้ได้แล้ว ฝาอบลมร้อนอบครั้งแรก30นาที นะฮะแล้วก็เอามาบ้าง นะฮะแล้วก็อบต่อให้สุกอีก50นาทีใช้ฝาอบเนี่ยใช้เวลาอบในการอบนานกว่าแต่ใช้เวลาในการทอดครั้งแรกเนี่ยน้อยกว่าเยอะเลย นะฮะคือใช้เวลาแค่ประมาณ20นาที นะผมจะเอาขึ้นละ กรอบทั่วเลย เห็นด้านๆอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะฮะ เดี๋ยว รอให้เย็นแล้วมาทอดครั้งที่สองครับ ก็เอาลงทอด ครั้งที่สองตอนน้ำมันเดือดๆนะครับขยับนะครับหันขยับ ใช้ฝาอบ จะไม่มีระเบิดเลยนะ ถ้าคุณใช้วิธีต้มอ่ะมันจะระเบิดนะครับ เดี๋ยวผมพลิกให้ดูอ่ะ โอเคใช้ได้แล้วไปทอดด้านเนื้อซ้ำเล็กน้อยนะครับ โอเค ตอนนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ฟูกว่านี้นะ ก็ทิ้งไว้ให้เย็น แล้วก็นำไปทอดในน้ำมันเดือดๆหนึ่งรอบที่3จะฟูกว่านี้อีกครับ เช็คกันดูว่าคุณภาพมันเป็นยังไง แต่ด้วยสูตรนี้ มันจะกรอบนอกนุ่มในนะครับ ลองชิมดู หนังจะกรอบ แต่เนื้อยังคงความนุ่มอยู่ ความหวานของหมูอะไรยังอยู่ครบถ้วนนะ ขอโทษด้วยที่พูดไม่ชัดเพราะว่า หมูกรอบอยู่ในปากนะ
Okay. Yeah.